ウルトラマントリガー。
Ultraman Trigger Multi-Type.
น่าจะเห็นกันแล้วนะครับกับอุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนที่1ที่เปิดตัวได้มันสะใจกันเลยครับแถมเรายังได้เห็นทั้ง CG แปลกๆใหม่ๆและมุมกล้องที่ว่าจะเวียนหัวมันก็ดูไม่เชิงครับเอ๊ะมันยังไงกันแน่ที่จริงแล้วตั้งแต่เข้ายุค New Gen เนี่ยการเปิดตัวของอุลตร้าแมนเป็นสิ่งสำคัญเลยครับเพื่อจะดึงดูดให้คนดูเนี่ยดูตอนต่อไปซึ่งการเปิดตัวต้องดูยิ่งใหญ่อลังการตอนที่2ที่3ช่างมันเอาไว้ก่อนแต่ว่าเปิดเรื่องต้องดูยิ่งใหญ่ไว้ก่อนครับและเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตั้งแต่ยุค New Generation เขาเปิดตัวยิ่งใหญ่กันขนาดไหนครับ เริ่มต้นจากอุลตร้าแมนกิงกะเลยครับที่ฮิคารุนั้นไม่สามารถคืนชีพให้กับทาโร่ได้เขาจึงใช้สัตว์ประหลาดในการแปลงร่างและก็แปลงร่างได้ด้วยครับซึ่งตอนนั้นสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งก็โผล่มาพอดีทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเห็นท่าฮิคารุจะไปไม่รอดครับแต่ว่าด้วยจิตใจอันร้อนแรงและบริสุทธิ์ผุดผ่องของเขาเขาจึงใช้ Spark Doll ของกิงกะและแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนในอนาคตครับอย่างอุลตร้าแมนกิงกะและได้เข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดซึ่งฉากการต่อสู้ที่แสนรวดเร็วและบวกกับฉากที่มีการ slow motion และมุมกล้องที่หลากหลายแหม่เล่นเอาซะคนดูในปีนั้นตื่นตาตื่นใจพอสมควรเหมือนกันครับอุลตร้าแมนเอ็กแน่นอนว่าแค่ดีไซน์อุลตร้าแมนก็ถือว่ากินขาดแล้วล่ะครับแถมมีการเปิดเรื่องด้วยมุกฮาอย่างอุลตร้าแมนกลัวความสูงอีกด้วยแม่เล่นเอาซะเด็กทั่วประเทศเนี่ยฮากันขี้แตกขี้แตนกันไปเลยแต่ว่าการต่อสู้ของพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะ slow motion หน่อยครับแต่พี่แกก็ยังมีลำแสงที่ถือว่ารุนแรงมากๆเลยครับขนาดตีนที่ยึดกับพื้นเนี่ยไถลไปด้านหลังเลยครับแหมเพื่อให้รู้ว่าลำแสงของพี่แกนั้นแรงจริงๆเลยอุลตร้าแมนออฟน่าจะเป็นอุลตร้าแมนที่เท่มากมายเลยครับแค่ร่างมนุษย์นั้นก็สร้างความฮือฮาให้พวกนางเอกไม่มากก็น้อยครับแหมพี่แกคิดว่าเป็นซูเปอร์แมนหรือยังไงกันเนี่ยแถมเป็นครั้งแรกครับที่มีการนำอุลตร้าแมนมาฟิวชั่นกันทำให้เกิดร่างต่างๆมากมายแถมการต่อสู้ก็ดูโฉบเฉี่ยวไม่เร็วไม่ช้ามากมายแต่ว่าที่ฮือฮาน่าจะเป็นฉากนี้ครับฉากที่อุลตร้าแมนใช้กงจักรและสัตว์ประหลาดหลบได้พี่แกเสียดายจึงจับกงจักรเนี่ยเหวี่ยงกลับขึ้นไปด้านบนครับแหมก็ถือว่าลงทุนพอสมควรเหมือนกันครับโดยทั้งมุมกล้อง CG ต่างๆเรื่องนี้ถือว่าเอาเรื่องกันเลยล่ะครับอุลตร้าแมนจี๊ดขึ้นชื่อว่าเป็นลูกชายของเบเลียวก็ต้องเปิดตัวด้วยความมืดครับเพื่อความรักของอารมณ์และการต่อสู้สุดแสนจะเพลียเหลือเกินครับคือว่ามันจะตายให้ได้แต่ว่าจุดเด่นของตอนแรกในซีรีส์นี้น่าจะเป็นการให้อุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดเล่นน้ำกันซะมากกว่าครับ <laughs> อุลตร้าแมนรูปเป็นครั้งแรกครับที่มีการเปิดตัวอุลตร้าแมน2ตัวในเวลาเดียวกันแถมเรื่องนี้ไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องแอคชั่นอะไรมากมายครับซึ่งจุดเด่นของซีรีส์นี้ก็คือ ใช่แล้วครับ ความฮาและความไร้เดียงสาครับ และมารุมมาตุ้มกันมั่วซั่วตัวเหลชนิดที่ว่าไม่ค่อยเห็นอุลตร้าแมนทำแบบนี้มาก่อนครับ เราก็จะได้เห็นในซีรีส์นี้เลยครับ อุลตร้าแมนไทกาเปิดตัวมาก็เจอกับปัญหาใหญ่เลยครับ ที่โดนส่งมาที่โลก แถมต้องมาปกป้องสองแม่ลูกสัตว์ประหลาด เล่นเอาซะคนดูเนี่ยน้ำตาไหลพรากพักพรากกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งการต่อสู้น่าจะอ้างอิงสไตล์ทาโร่เลยครับ เน้นหมัดรัวๆ และการกระโดดโลดโผนเหมือนกับทาโร่นั่นแหละครับ อุลตร้าแมนแซดลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนซีโร่ที่เปิดเรื่องมาเนี่ยอาจารย์แกไปซะแล้วครับ ตัดบทซะตั้งแต่ตอนแรกเลย และก็มารวมร่างกับฮารุกิซึ่งซีรีส์นี้ได้กลิ่นอายของยุคโชวะพอสมควรเหมือนกันครับ แถมการต่อสู้ที่ดูรวดเร็วทันใจด่วนจี เล่นเอาซะคนดูเนี่ยมันกันแบบไม่กระพริบตากันเลยทีเดียว ซึ่งมุมกล้องของเรื่องนี้จัดว่าดีพอสมควรเหมือนกันครับ และล่าสุดครับกับอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่บอกตั้งแต่ข้างต้นไปแล้วว่า มุมกล้องดูโหดๆและมีการเปิดเรื่องด้วย2รุม1แถมเอาชุดนั้นไปเลอะโคลนอีกด้วย อันนี้เขาเรียกว่าลงทุนซักชุดกันเลยทีเดียวครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าฉากเปิดตัวอุลตร้าแมนยุค New Gen ถึงทริกเกอร์เนี่ยคิดว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยดมจักรแล้หมา โอ๊ย